สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดนาต่อเนาะค่ะเนาะ นี่มาเบิ่งการเฮ็ดนาของบ้าน Kaikhan Banthung เนาะค่ะ ปีนี้นะอย่างที่ Kaikhan Banthung บอกเนาะว่าเฮาเฮ็ดนาดำเนาะ เฮาก็มาถอนกล้าเนาะค่ะ นี่ก็คือการถอนกล้าเนาะ สำหรับการถอนกล้ามื้อนี้น่ะ คือน้ำน่ะเริ่มแห้งเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เนาะ น้ำเริ่มแห้งแล้ว เวลาถอนออกมาน่ะ ดินติดรากกล้านั่นมันหลายเนาะ เฮาก็เลยมาเขย่าน้ำออกแบบนี้เนาะ นี่ก็เป็นวิธีการถอนกล้าของเฮาเนาะค่ะเนาะ ในจังหวะที่ว่าดินมันติดรากหลายเนาะ มันหนักเนาะค่ะ เฮาก็มาล้างน้ำออกแบบนี้ล่ะ เฮาก็จั่งค่อยได้เอาไปดำเนาะค่ะ นี่เนาะ เฮาก็มาไถนาดำต่อเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับบ้าน Kaikhan Banthung นะ ปีนี้นะเฮ็ดนาดำเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาดำนากันนี่ล่ะ ซึ่งหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะ กะ 10 กว่าปีมาแล้วล่ะ เฮาเฮ็ดแต่นาหว่านเนาะค่ะ มาปีนี้เฮาเฮ็ดนาดำเนาะ กะทุลักทุเลเติบหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการเฮ็ดนาดำเนาะ นานๆ ได้หวนมาใช้ชีวิตการเฮ็ดนาดำนะ เมื่อยเมื่อยเนาะค่ะ เมื่อยทั้งคนไถนา เมื่อยทั้งคนถอนกล้า แล้วก็เมื่อยทั้งคนดำนั่นล่ะ เพราะว่าการเฮ็ดนาดำนะ มันสิลงทุนสูงเนาะค่ะ นอกจากลงทุนสูงบ่พอ เฮาก็ลงแรงเมื่อยพร้อมเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นการไถนาเนาะค่ะ เตรียมดำนาเนาะ บ่ไถก็บ่ได้เนาะค่ะ หญ้าก็หลายเนาะ สำหรับการเฮ็ดนาดำก็คือการเตรียมหน้าดินคือกันเนาะ เฮาก็มาไถนาดำเนาะค่ะนี่ ถ้ามันมีน้ำจั่งซี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีน้ำขังแบบนี้นะ คืออีกฝั่งหนึ่งที่เห็นน้ำนั่นเนาะ ถ้ามันมีน้ำขังแบบนี้ก็คือ มันสิหว่านข้าวบ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ถ้าน้ำขังหลายน่ะ เฮาหว่านไปได้ข้าวก็บ่ขึ้นเนาะค่ะ นี่เนาะ เฮามาเริ่มดำกันเนาะค่ะ หาบกล้าเนาะค่ะนี่นะ พ่อแม่พี่น้องของเฮาหาบกล้าเนาะ หาบกล้าเตรียมไปดำเนาะค่ะ สำหรับล็อกนี่นะ มันก็แล้วแล้วเนาะค่ะนี่ เฮาดำแล้วแล้วเนาะ ล็อกนี้เฮาก็ดำล็อกต่อไปเนาะค่ะ จนกว่าสิแล้วนั่นล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาบกล้าไปดำนาเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตของการดำนาเนาะค่ะ มาย้อนยุคย้อนอดีตกันเนาะค่ะ สำหรับปีนี้เนาะ มาเฮ็ดนาดำเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งควายตัวนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ควายตัวนี้นะ ทั้งตลกทั้งน่ารักเนาะค่ะเนาะ นี่ แนมเบิ่งเฮาอยู่แหม นี่ จ๊ะเอ๋ พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย เฮาย่างผ่านอยู่กะจ้องหน้าเฮาอยู่เนาะ ควายก็ได้ ก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของท้องนาเนาะค่ะ สำหรับบรรยากาศการดำนาเนาะค่ะนี่ เฮากะดำแล้วแล้วล็อกนี้เนาะ เฮากะดำล็อกต่อไปเนาะ จนกว่าสิแล้วนาเฮานั่นล่ะ นี่เนาะ แล้วแล้วเนาะค่ะนี่ เฮาดำแล้วแล้ว เฮาก็ดำล็อกต่อไปเนาะค่ะ ไถแล้วเนาะค่ะ สำหรับล็อกนี้ก็เริ่มไถเริ่มหยังแล้วเนาะ ก็เหลือแต่รอดำนั่นล่ะ เฮามาดำกันเนาะค่ะนี่ มาดำนากันเนาะค่ะ เมื่อยก็เมื่อย ปวดหลังก็ปวดหลังดอก แต่ว่าด้วยอาชีพเนาะค่ะ ลูกชาวนาเนาะ เฮากะมาเฮ็ดนานี่ล่ะ นี่เนาะ บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องของเฮาดำนาเนาะ ดำต่อไปจนกว่าสิแล้วเนาะค่ะเนาะ ดำต่อไป เฮามาเบิ่งเพิ่นไถนาเนาะค่ะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนะสิพาย่างขึ้นไปเบิ่งเพิ่นไถนาเนาะค่ะเนาะ ก็คือ ณ ตอนนี้นะ เพิ่นเริ่มไปไถไอ้ล็อกสุดท้ายของเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ สองล็อกที่เห็นอยู่นี่ก็คือไถแล้วเรียบร้อยเนาะ แต่เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวเพิ่นสิคาดให้ใหม่เนาะค่ะ ก็คือคาดหญ้าออกนะ คาดให้ใหม่เนาะ สำหรับคนไถนาเพิ่นกะพยายามเฮ็ดให้เฮาดีที่สุดเนาะค่ะ เพื่อที่เฮาสิได้สะดวกแล้วก็ง่ายสำหรับการดำเนาะ นี่นะ น้ำหลายแบบนี้นะก็คือเฮาหว่านจั่งใดก็บ่ขึ้นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต่อให้เฮาหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวลงไปนี่ก็ คันน้ำหลายแบบนี้นะบ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็คือเสียข้าวปลูกเปล่าๆเนาะ คันเฮาเฮ็ดนาหว่านเนาะค่ะ คือมันหว่านบ่ขึ้นแล้ว เฮาก็ต้องเปลี่ยนมาเฮ็ดนาดำเนาะค่ะ พู้น เพิ่นไถให้อยู่พู้นเนาะ สำหรับล็อกสุดท้ายของนาของเฮาเนาะค่ะ ล็อกสุดท้ายของแปลงนี้เนาะค่ะเนาะ เฮามาเบิ่งล็อกสุดท้ายเนาะ ที่เพิ่นไถให้เนาะค่ะ สำหรับล็อกสุดท้ายนะ น้ำก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะค่ะ นี่เนาะ สำหรับล็อกนี้ก็เป็นล็อกสุดท้ายของนาเฮาแล้วเนาะค่ะ สำหรับฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ ก็คือล็อกสุดท้ายสำหรับฝั่งนี้เนาะ แต่ว่ามันก็ยังเหลืออีกฝั่งอื่นอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ สำหรับล็อกนี้นะเริ่มแห้งแล้วเนาะค่ะ เริ่ม ไอ้ดิน น้ำนะเริ่มแห้งแล้วเนาะค่ะ เริ่มบ่มีน้ำแล้วเนาะ แต่คันแม่นว่าฝนตกลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะก็น้ำเริ่มขังคือกันเนาะค่ะ สำหรับล็อกนี้ นี่ก็คือการไถนาหน้าแรกเนาะค่ะเนาะ เป็นการไถสเต็ปแรกเนาะค่ะเนาะ ก็คือเฮายังบ่ทันได้คาดเนาะค่ะ แต่ว่ารอบสองนี่เฮาต้องคาดให้ดินมันแตกแล้วก็เอาหญ้าออกเนาะค่ะ สำหรับการไถนาก่อนที่สิได้ดำเนาะค่ะเนาะ นี่เฮามาเบิ่งเพิ่นไถแล้ว แล้วก็คาดแล้วเนาะค่ะเนาะ ช่วงหม่องที่เป็นน้ำนะเพิ่นคาดให้แล้วเนาะค่ะเนาะ บางหม่องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้คาด เพิ่นว่านะ เดี๋ยวเพิ่นก็คาดให้เนาะค่ะ จนกว่าดินสินิ่มนั่นล่ะ เดี๋ยวเฮาย่างขึ้นไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะ สำหรับไอ้ล็อกสุดท้ายของนานี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาย่างขึ้นไปจนฮอดถนนอีกเส้นหนึ่งเนาะค่ะ เป็นถนนทางเข้าวัดเนาะค่ะเนาะ เฮากะพามาถึงหน้าวัดแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ เป็นล็อกสุดท้ายเนาะ เป็นล็อกสุดท้ายแล้วก็สิมีถนนอีกเส้นหนึ่งเนาะค่ะ เป็นถนนทางเข้าวัดเนาะ สำหรับนาของเฮาเนาะ กะสำหรับหน้านี้ก็สิมาสิ้นสุดตรงนี้เนาะค่ะ ด้วยสิมาติดถนนเส้นนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ